FB กับ FD
น่าจะโดนใจเลยครับคันนี้ Civic Facebook ครับ
เคย
ชอบนะ feel แบบมันหนึบแต่งมาสวยทุกตัว
สวัสดีครับอยู่กับเรานะฮะ
สวัสดีครับ
Star Car รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ เป็นอีก EP หนึ่งนะฮะที่เรามานั่งคุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรถเนี่ยว่าเจ้าของใช้จริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็วันนี้จากแบรนด์ Honda นะฮะ Civic C Segment นะฮะตัวเอกของเราเลยนะครับก็นี่จะมี 2 คันนะครับจะเป็น FB กับ FD วันนี้มาพูดรวม 2 รุ่นเลยนะครับ เพราะว่าคนนี้นะฮะขับมาแล้วทั้ง 2 รุ่นนะครับก็เดี๋ยวให้น้องภูแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมน้องภูครับทำงานตัดต่ออยู่ที่นี่ครับ Star Car ใช่ไหม
ใช่สิ <laughs> จะไม่ใช่แล้ว จะไปไงเป็นลูกค้าแล้วก็ซื้อรถแล้วก็ออกหรือว่าอะไร <laughs> โอเคมาคุยกันดีกว่าเข้าเรื่องเลยหัวข้อก็คือ Civic นะครับ ในส่วนของเนี่ย รถเนี่ย FD เนี่ยซื้อไปแล้วหน้าตา โอเคไหม อย่างแรกซื้อรถก็ต้องดูหน้าตาก่อนเป็นยังไงบ้างหน้าตารถ
Civic ตัวนี้นะครับ น่าจะโดนใจเลยครับคันนี้ผมเห็นครั้งแรกผมว่าชอบเลย และอีกอย่างที่ผมแบบ FB อ่ะผมก็ชอบนะพี่
อ่ะ
มันดูแบบหรูทันสมัยดีแต่แบบ
มันไม่ได้แก่แต่แค่มันดูผู้ใหญ่ไป มันเหมือนเอา City ผสมกับ Accord เลยได้ Civic มาตัวนี้นะครับในส่วนของ FB
ผมชอบ FD ครับ มัน สวยครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็สวย
เป็นโฉมที่ก็พูดกันตามตรงนะฮะในตลาดก็ยังหากันอยู่ ราคาก็ตกยากมาก ถือว่าตกน้อยกว่าหลาย ๆ รุ่นที่เป็น C segment ด้วยกันเองนะฮะแล้วก็ มันดีจริงๆในเรื่องของหน้าตาที่ผมเห็นมาน้องขับอยู่ก็พอเห็นในท้องถนนเวลาขับมันสวยกว่าจริงๆ ดูโดดเด่นมากๆ ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะโฉมอะไรนะ
โฉม FB FD ครับ
ศัพท์ที่เขาเรียกกันในกลุ่มเฉพาะเลย
อ๋อโฉมนางฟ้าครับ
โฉมนางฟ้าแล้ว FB มีเรียกเองไหมแบบ
FB เหรอ Civic Facebook ครับ
เคย
ครับ ที่ผมรู้ Civic Facebook ครับ FB อะครับ
โอเค คือจะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ ก็คือจะเป็นคันนี้ที่แต่งเลย คันนี้คือลงแม็กมาให้แล้วด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าตาก่อนแต่งอ่ะเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ แล้วน้องเนี่ยไปลงแม็กปรับแล้ว fitment เรียบร้อยแล้ว
ไปจัด fitment มานิดหน่อยครับ ผมไม่อยากเตี้ยมาก ขับลำบาก
แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือเราขับมาเนี่ย ของที่ขับอยู่เป็นอะไรนะ เป็นของคนที่บ้านหรือว่า
ของคนที่บ้านของพี่ชายครับ เป็น FB ครับ Civic FB
FB ปี
FB ปี 2015 ครับ ตัว Minor Change
15 อ๋อตัว minor change ตัวนี้นะฮะก็พูดกันก่อนว่าตัวที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือเป็นตัวก่อน minor change นะฮะเดี๋ยวเรามีรูปอยู่เนาะ
มีครับมี
ก็รูปของที่บ้านเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงว่าถ้าแต่งเนี่ยก็คือเป็นรถแต่งด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าแต่งแบบ
ใช่
clean ไหม
clean ครับ clean
ว่าประมาณไหนแต่งได้ประมาณไหนนะ FB
ใส่ล้อเดียวเนี่ยครับ ผมแค่สลับมา
อันนี้คือขโมยมาจากที่บ้านนะฮะเรื่องหน้าตาก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนว่าอยากจะได้เรื่องของที่มันฮิตกันหรือว่าจะชอบแบบเรียบหรูสบายๆไม่อะไรมากแต่ถ้าแต่งก็ดูเป็นแบบดูเป็นผู้ดีเลยเนาะแม็กโตโหลดเตี้ย
ใช่
FB นี่ได้แน่นอน ในส่วนของถัดไปเลยก็คือการขับขี่สองคันนี้ต่างกันไหม
ไม่ต่างเลยครับ feel เดียวกันเลย
feel เดียวกันเลย
เหมือนกันเลยครับผมขับคันนู้นมา FB มาปุ๊บชอบนะ feel แบบมันหนึบ แต่พอผมมาขับ
หนึบ
FD เหมือนกันเดะเลยครับไม่ต่างกันเลยครับช่วงล่างก็เหมือนกัน
อ้าว มันต้องมีสักจุดหนึ่งเนี่ยที่เราแบบรู้สึกว่ามันเปลี่ยนนิดนึงมีไหม
มีก็แค่เรื่องไฟครับเรื่อง
ฮะ
ไฟหน้าครับ
มันมีผลต่อการขับขี่ด้วยเหรอ
ไม่มีแต่ไฟหน้าของ FB มันเนี่ยสว่างกว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ไง
อ๋ อใช่ใช่ใช่มันเป็นโปรเจคเตอร์แต่ตัวนี้มันเป็น multi reflector
ใช่ มันก็สว่างมันเหมือนกันเลยครับพี่เหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลย
อ๋อ <laughs> ก็คือไม่ได้ต่างกันมากก็คือรถ
ไม่ต่างเลย
รู้สึกว่าตัว FB อ่ะที่ผมไปดูใน spec sheet จริงๆอ่ะแรงม้ามันเพิ่มมาประมาณ1ตัว จาก Civic FD จาก
ตัวเดียว
140 เป็น 141 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ลองไปหาข้อมูลกันดูถ้าผมผิดก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วน้องก็บอกว่า feel ไม่ต่างซึ่งผมไปลองขับจริงแล้วก็คือได้ขับไปถ่ายรูปนะครับก็คือรู้สึกเลยว่าไม่ได้ต่างกันมากจริงๆอย่างที่น้องพูดเลยแหละครับแต่เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าคนที่ใช้อยู่จริงๆเนี่ย มันรู้สึกต่างนิดนึงไหมมีสักนิดนึงไหมแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ช่วงกลางคืนที่ไฟหน้าจะได้สว่างกว่าแล้วก็พูดถึงความคุ้มค่ากันหน่อยดีกว่าข้อต่อมาความคุ้มค่าก็คือตัวนี้เนี่ยความคุ้มค่าที่ซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยพี่
เรามองว่ามันคุ้มยังไง
ผมได้รถเหมือนแบบเหมือน รถเก็บอะครับ
เหมือนรถเก็บ
โห รถ10 กว่าปีไม่90,000อะ
อ๋อนี่คือตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเคยลงขายอยู่ในหน้าร้านอยู่นะครับแต่ว่าลงได้แป๊บเดียวเจ้านี่เดินมาคุย ผมขอได้ไหมตัวนี้ <laughs> ก็คือคันนี้มาสภาพดีจริงๆนะครับก็ใหม่ 90,000 แท้ๆเลยแต่ว่าก็ถ้าน้องนะฮะโดนยึดรถหรืออะไรไงเดี๋ยวผมจะมีมาโพสให้ดูนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครที่สนใจลองพิมพ์มาได้นะ
ไม่เอาไม่เอา
แต่ไม่ต้องกลัวครับ Civic FD เดี๋ยวเฮียก็มีเอาเข้ามาอีกแน่นอนนะครับก็ FD อ่ะความคุ้มค่าแน่นอนเรื่องของ
คุ้ม
ราคาและหนึ่งก็คือเป็น FD ที่ราคาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปไม่ได้อะไรจับต้องได้
ใช่ครับ
แล้วก็
เป็นช่วงที่นักศึกษาเพิ่งจบใหม่ๆเพิ่งเริ่มทำงานก็จับต้องได้แล้วราคาไม่แรง
แล้วในส่วนของ FB ล่ะเราก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันใช่ไหม FB
ใช่พี่ชายซื้อมือสองมาเหมือนกัน
แล้วคิดว่าคุ้มไหมที่ซื้อไปใช้เนี่ยคุ้มไหมเขาได้ขับเองบ้างหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อ ขับเองครับขับอยู่เรื่อยๆ
ขับอยู่เรื่อยๆแล้ว
ก็คุ้มคุ้ม
คุ้มอยู่
คุ้มซีวิกคุ้มค่าคุ้มราคาทุกตัวครับบอกเลย
เพราะมันไม่ได้ซื้อแค่เอาเรื่องของแบรนด์ เอาในเรื่องของหน้าตาดีไซน์แล้วก็สมรรถนะเนาะ Civic ก็ถือว่าเราก็ต้องยอมรับกันในแง่หนึ่งนะครับไม่ว่าคนที่จะชอบแบรนด์ไหนก็ตามเราต้องยอมรับว่า C segment ตัวนี้เป็นอะไรที่มันคุ้มค่าในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็หน้าตาจริงๆขับไปยังไงก็โดดเด่นโดยเฉพาะตัวโฉม
ใช่
FC แล้วก็ FK
วิไม่ใช่มันต้อง FD ดิพี่โถ
<laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้มาในหัวข้อสุดท้ายเลย อยากจะแนะนำอะไรไหมนะ ถ้าคนที่จะมองสนใจเป็นรุ่น FD FB อยู่ จะแนะนำคันไหน
ก็แนะนำ Civic ทุกตัวครับแต่ง
ไม่จำเป็นต้องโฉมนี้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับสวยทุกตัวครับบอกเลยว่าสมรรถนะก็ดีคุ้มแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนทุกตัวเลยแต่งมาสวยทุกตัว
ต้องแต่งด้วยนะ
ต้องแต่งครับต้องแต่ง
แต่รถเดิมไม่สวยเหรอ
สวยครับแต่งหน่อยแต่งจะได้จับ
โอเค โอเค ก็สำหรับ Civic นะ ถ้าใครที่มีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะ ผมก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเราจะไปเป็นคำถามที่แบบตอบอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เป็นแบบ Q&A อะไรเงี้ย ถ้ามีมาเยอะพอก็จะทำเป็น Q&A ให้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราไม่ได้อยากสร้างดราม่าเนาะว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหน แต่ว่าตรงนี้เราก็อยากให้ดูว่าเนี่ยจากผู้ใช้จริงทั้ง 2 รุ่นแล้วทำไมถึงเอาตัวนี้ทำไมถึงไม่เอาตัวนี้ทำไมถึงไม่เอารุ่นอื่นทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้โดยเฉพาะว่าง่ายก็คือ ความชอบแล้วก็ ราคาที่มันอยู่จุดคุ้มค่าแล้วเขาเลยซื้อแล้วก็สภาพรถสวยด้วย ก็ตัวนี้นะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ตัวเริ่มเหมือนกัน ถ้าใครที่หา Civic อยู่นะฮะแล้วก็ต้องการเป็น FB เลยด้านหลังผมนี่ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นตัวก่อน Minor Change ตัว Minor Change ก็มีนะครับ เป็นสีเทานะครับ รีวิวไปแล้วนะฮะรีวิวไปหลายคลิปเลย ก็เดี๋ยวจะมีพรีวิวรีวิวขึ้นมาให้ดูอีก ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปจิ้มดูได้นะครับผมหรือถ้าสนใจอยากจะติดต่อสอบถามนะครับ ในเรื่องของข้อมูลตัวรถราคาอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0999691179 นะครับ หรือจะเป็น LINE แอดขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับน้องภู Star Car ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
นะครับ